สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเมย์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องวัสดุรอบตัวเรา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เราต้องใช้สิ่งของมากมายเพื่อทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอน เราเรียกสิ่งของต่างๆนี้ว่าวัตถุ วัตถุต่างกันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน เนื่องจากสิ่งที่นำมาทำนั้นแตกต่างกัน เราเรียกสิ่งที่ใช้ทำวัตถุหรือของต่างๆว่าวัสดุ วัตถุบางอย่างอาจทำมาจากวัสดุเพียงชนิดเดียว บางอย่างอาจทำมาจากวัสดุหลายชนิด วัสดุต่างๆรอบตัวเรามีอยู่มากมาย แต่ละชนิดมีแหล่งที่มาแตกต่างกัน บางชนิดทำมาจากสัตว์ เช่น ขนแกะได้มาจากแกะ และเส้นไหมได้มาจากหนอนไหม ไม้เป็นวัสดุธรรมชาติที่ทำมาจากต้นไม้ มีความแข็งและคงทน ไม้ส่วนใหญ่สามารถลอยน้ำได้ จึงถูกใช้ในการสร้างเรือ ไม้ใช้ในการสร้างบ้าน ปกติแล้วสามารถอยู่ได้นานหากไม่ถูกน้ำหรือความร้อน กระดาษเป็นวัสดุที่ทำมาจากเส้นใยของพืช ผ่านกระบวนการทางเคมี กระดาษเป็นวัสดุอเนกประสงค์ที่ใช้กันอย่างมากมาย ใช้ในการเขียน การพิมพ์ การทำความสะอาด และอื่นๆ มีน้ำหนักเบา ไม่แข็งแรง และไม่คงทน ทำลายได้ด้วยน้ำและความร้อน โลหะเป็นวัสดุที่ได้จากการสกัดจากหิน มีความแข็งและคงทน อยู่ได้ยาวนาน โลหะนำไฟฟ้าและความร้อนได้ จึงนำไปใช้ในอุปกรณ์ไฟฟ้า โลหะสามารถเป็นสนิมได้เมื่อถูกความชื้น โลหะนั้นใช้ในอุตสาหกรรมและการก่อสร้าง ทั้งยังสามารถใช้เป็นเครื่องประดับเช่น ทอง เงิน พลาสติก วัสดุสังเคราะห์ที่ได้มาจากปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติ บางชนิดแข็ง บางชนิดโปร่งใส ส่วนใหญ่ลอยน้ำได้ มีน้ำหนักเบาและกันน้ำ อย่างไรก็ตามถูกทำลายด้วยความร้อนสูง พลาสติกนั้นถูกใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ ของใช้ในบ้าน และอื่นๆ ยางสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือยางธรรมชาติและยางสังเคราะห์ ยางธรรมชาตินั้นได้มาจากน้ำยางที่ได้จากต้นยางพารา ส่วนยางสังเคราะห์นั้นได้มาจากการสังเคราะห์ปิโตรเลียมที่เหลือจากการผลิตน้ำมัน ยางสามารถยืดหยุ่นและกันน้ำได้ดี ความยืดหยุ่นของยางนี้เองถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมยางรถยนต์ สายยาง ลูกบอล รองเท้า แก้วมีความแข็งทนต่อสารเคมี ความร้อนสูง เนื่องจากแก้วไม่ยืดหยุ่นทำให้กรอบบาง ถูกทำให้แตกเป็นชิ้นได้โดยง่าย แก้วถูกใช้ในการผลิตหน้าต่าง เลนส์ กระจก เครื่องใช้ในบ้าน และเครื่องประดับตกแต่งต่างๆ ผ้าเป็นวัสดุที่ได้มาจากเส้นใยธรรมชาติหรือสังเคราะห์ขึ้น มีความนุ่มสามารถย้อมสีได้ ผ้ามีคุณสมบัติในการดูดซึมของเหลว ผ้านั้นทำมาจากเส้นใยต่างๆ เหมือนกับกระดาษจึงทำให้ติดไฟได้ และฉีกขาดได้ง่าย มักใช้ในการผลิตเสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่ม ผ้าม่าน เครื่องนอน และอื่นๆ
นักเรียนคิดว่าวัสดุยังมีสมบัติอื่นๆอีกหรือไม่ เมื่อเรานำสำลีไปจุ่มน้ำแดงในแก้ว จะพบว่าน้ำในแก้วมีปริมาณน้อยลง น้ำหายไปไหนกันนะ ใช่แล้วค่ะ น้ำแดงซึมเข้าไปอยู่ในช่องว่างของเนื้อสำลีค่ะ เนื่องจากสำลีเป็นวัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้ ภายในเนื้อสำลีจะมีช่องว่างหรือรูพรุน สำลีจึงสามารถดูดซับน้ำได้ วัตถุที่นักเรียนจะได้เห็นต่อไปนี้ทำมาจากวัสดุอะไร วัตถุแต่ละอย่างมีคุณสมบัติและลักษณะเฉพาะของมัน เนื่องจากทำมาจากวัสดุต่างกัน หมวกอาบน้ำทำมาจากพลาสติก มีสมบัติไม่ดูดซับน้ำ ใช้ป้องกันผมไม่ให้เปียก ผ้าเช็ดตัวทำมาจากผ้า มีสมบัติดูดซับน้ำ ใช้เช็ดตัวให้แห้งหลังอาบน้ำ กระดาษทิชชู่ทำมาจากกระดาษ มีสมบัติดูดซับน้ำ ใช้เช็ดสิ่งต่างๆให้แห้ง จะเห็นได้ว่าวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติแตกต่างกัน เราจึงต้องเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมและคุ้มค่ามากที่สุด ช่วงคำถามชวนคิด วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนค่ะ สำหรับวันนี้ครูเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ